สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 14 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 9 กับ 3 5 กับ 6 90 91 93 95 97 30 31 35 36 39 693 395 951 360 จับคู่ก็ 3663 6996 3553 นะคะ ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 3 กับ 9 50 51 53 57 59 80 81 83 85 89 935 538 380 แล้วก็ 135 นะคะ จับคู่ก็ 58 85 59 95 35 53 39 93 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ 9 กับ 5 เหมือนกันเนาะ ต่างกัน 3 กับ 6 กับ 8 ใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อได้นะ5เล่นนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้า 35 ก็เอา 135 735 935 โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ